สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอมรเทพณัฐวงศ์วิวัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องพระพายครับ
พี่หอยเห็นทรงผม
และช่วงคิ้วที่บางนั้น
บวชมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วชอบอะไรตอนเป็นเณรมากที่สุดลูก
ชอบสวดมนต์ชอบศึกษาพระไตรปิฎกชอบศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ
ทำไมอะลูกทำไมหนูถึงหันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
เออ
เพราะว่าพระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมคำสอนที่เป็นความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้เราได้ศึกษากันจนถึงทุกวันนี้ครับแล้วให้ข้อคิดที่ดีมากครับสำหรับใช้ในการดำเนินชีวิต
อ่า มีข้อคิดไหนที่ชอบมั่ง
ควรขยันทำดีเสียตั้งแต่ตอนแรกดีกว่าดีกว่ารอให้ไปจนถึงชาติหน้า
เอาละ
อ๋อ
ผมตอนนี้ผมเริ่มสงสัยว่าเขาจะมาแสดงความสามารถ
ค่ะ เออ อะไรใช่ไหม
อะไร
สวดมนต์ครับ
แล้วความฝันครับถ้าสมมุติว่ากรรมการทั้งสามคนให้ผ่านอยากได้อะไรเป็นความฝันกลับบ้านครับ
อยากได้เครื่องเล่นซีดีกับซีดีเพลงสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับ
แปลว่าอะไร
แปลว่าพระสูตรที่ว่าด้วยการหมุนวงล้อธรรมจักรครับ
มีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับพุทธศาสนา
เป็นพระธรรมเทศนาแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดตรงกับวันอาสาฬหบูชาครับ
แล้วอีกสี่ท่าน
พระวัปปะตรงกับวันเข้าพรรษาคือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด พระทิยะแรมสองค่ำพระมหานามะแรมสามค่ำและพระอัสสชิแรมสี่ค่ำครับ
คืออย่างนี้ครับ เด็กเวลาเขาบอกว่าเขามีความรู้เนี่ย คุยกันผิวเผินเราอาจจะเจาะลึกได้ไม่มาก
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยกำหนดเป็นโจทย์ครับ ผมจะมีหนังสือแบบนี้ครับหนังสือธรรมะ
อืม อืม
มีบทสวดมนต์
อุ้ยร้อนเลยพอมีเรื่องพวกนี้มา
แจกจ่ายท่านคณะกรรมการ แล้วเลือกจิ้มบทไหนขึ้นมาอ่านเขาจะตอบได้ว่าบทนั้นคือบทอะไรครับนั่นก็หมายความว่าเขารู้ทั้งเล่ม
อืม โอ้
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
หนังสือเหล่านี้ครับทางคณะกรรมการเลือกสุ่มได้เลยครับคุณพระพายพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับ
เอานี่ดิฉันชอบคาถานี้ค่ะ นะคะ สัมปจิตชามินาสังสิโม
โพมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรยันติโพมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตภาวะติพุทธมหาอุณโมพุทธายาวิราทยุงวิระโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวะโหมสัพพจิตสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ
เอ่อ คือนี่คือบทอะไรเหรอครับ
คาถาเงินล้าน
โอ้ สาธุ
สาธุ
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหัง
นี่คือนี่คือบทอะไรครับ
แผ่เมตตาให้ตนเองครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกต้องครับ
อนิจจาวาตะ
สังขาราอุปาทาวายะธัมมิโนอุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโขครับ
บทอะไรลูก
บางสกุลตาย
ถูกครับผมถูกต้องครับ
แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับอันตะกี้เป็นของมหานิกายแต่ว่าแบบธรรมยุทธ์มีอีกครับ
คือ
แบบธรรมยุทธ์คือ
คือสัพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเรตเถวาหังมริสามินัตถิเมเอตตสังสโย
ถูกต้อง โอ้มีสองอันมีสองอัน
มีมีสองอันจริง
มีสองอัน
โจทย์ข้อนี้ ผมเชิญท่านมัคคทายก
ครับ
มาอ่านบทสวดซึ่งไม่รู้จะอ่านท่อนไหนครับท่อนกลางท่อนท้ายท่อนหน้าไม่รู้เลย
ครับ
แล้วน้องพระพายต้องตอบให้ได้ว่าบทสวดอะไร
ครับ
มีสิบแทร็กครับ พระพายพร้อมนะลูก
พร้อมแล้วครับ
แทร็กหกครับ
แทร็กหกมาครับ
ตังเมตังเอลาปเตหิเมชาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกนาโกตมะเก
คันธปริตครับ
ขันธปริตถูกต้องครับ
น้ำครู ขอแทร็กห้าค่ะ
สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมา
ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับ
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
อุตส่าห์เลือกแทร็กนี้เพราะคิดว่าเขาไม่น่าจะรู้เพราะยังไม่ได้แทร็กจริงไป
เอาละครับแทร็กที่สองครับ
สัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติตุนากตังตุมังคลา
ชัยปริตครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ โจทย์ที่สามของพระพาย ยากที่สุด
คือ
โจทย์นี้คือโจทย์อ่านปาก นั่นแหละครับนั่นแหละครับต้องอ่านปากครับ
โอ้ยากยากยาก
โอ้โห
ต้องทายบทสวดมนต์จากการอ่านปากที่ไม่ได้ยินเสียง
โอ้โห
พระพายพร้อมนะลูก
พร้อมนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วหันหลังครับ มาครับ ได้แล้วครับ บทอะไรลูก
บทพุทธคุณครับ
มั่นใจนะครับ
มั่นใจครับ จับคำว่าอีกได้อะ
จับคำนี้ได้
จากคำว่าอีได้ด้วย
วิเคราะห์จากคำว่าอีใช่ไหมลูก
ครับ
ขอเฉลยครับ ใช่พุทธคุณหรือเปล่าครับ
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทบทสวดนี้ชื่อว่าบทสวดพระพุทธคุณ
ถูกต้องครับ โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับ คิดยังไงกับพระพายของผมครับ
ครับ
เบื้องต้นเริ่มอย่างนี้ดีแล้วเบื้องต้นการที่หนูเริ่มศึกษาสนใจพุทธประวัติเนี่ยแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่น่าน่าระวังเขาเรียกว่าความติดดี
ครับ
อืม
อ่าคนบางคนเนี่ยพอมันไปถึงจุดหนึ่งมันจะไปติดดีแล้วพอติดดีมันจะมีความเข้าใจว่าเราดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ท่องได้ต้องรวมกับอะไร
ทำได้
ใครก็ท่องได้ถ้ามีความทรงจำที่ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำได้ด้วยอันนี้แหละจะเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง
ครับ
ฝากพระพุทธศาสนาไว้นะลูกนะขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่ว่าพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วก็ศาสนาทุกศาสนาพี่เชื่อว่าสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับและพี่เชื่อว่าน้องพายโตขึ้นมาก็คงจะนำคำสอนหลักศาสนาของเรานำไปปฏิบัติในชีวิตจริงแล้วก็สามารถเผยแผ่นะครับให้กับคนอื่นได้ด้วยครับเยี่ยมครับน้องพาย
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมที่ชอบกิจกรรมที่ใช่ที่ทำอยู่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆนะครับแต่พี่ขอเสริมนิดนึงว่าในในในชีวิตของเรามันมีทั้งสิ่งที่ที่ต้องทำเป็นอย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงหรือว่ามันอยู่ในกรอบอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมความสนุกสนานทั้งทางด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านความสนุกสนานของชีวิตของในวัยวัยเด็กวัยรุ่นโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสริมตรงนี้นิดเดียวน้องจะสนุกกับมันเพิ่มขึ้นครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ และสำหรับความฝันของเขาคืออยากได้เครื่องเล่นซีดีกับแผ่นซีดีธรรมะ ไปศึกษาพระธรรมครับทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
พวกเราเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเอาไปศึกษาเพิ่มเติมครับพวกเราให้ ผ่าน
ผ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมจะต้องเลือกครับ
ไม่ต้องเลือกครับทั้งหมดเป็นของลูกครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้นี่ก็ต้องเลือก โอ
คืออย่างนี้ครั้บ และเพื่อให้น้องพระพายของเราเนี่ยได้ศึกษาพระธรรมนะครับเรามีทุนอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับจากกลุ่มปตทมอบให้เนี่ยให้ไปซื้อซีดี พระธรรมนะครับทำมาจากกัปปวัตนสูตรด้วยรวมทั้งหมดวันนี้จากกลุ่มปตทมอบให้กับพระพาย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ อัจฉริยะพันจิ๋วบทสวดมนต์ของเรานะครับน้องพระพายครับ